ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะก็ใกล้เข้า season แห่งการท่องเที่ยวอีกแล้ว แล้วก็เป็นยุคของการใช้จ่ายแบบชาญฉลาด วันนี้นะคะเจ๊ก็เลยจะมาแนะนำ trick ในการเที่ยวต่างประเทศยังไงให้ทั้งสะดวกสบายแล้วก็ช่วยประหยัดได้อีกด้วย กับเจ้า YouTrip ช่วงนี้นะคะเจ๊อินกับเรื่องการศึกษาบัตรศึกษาโปรมาก เพราะว่าเราก็เป็นสายช็อปสายเที่ยวอะเนาะ พอมาศึกษาเราก็รู้ว่าเฮ้ยที่จริงเรารู้แค่ trick เล็กๆน้อยๆเนี่ยมันก็ช่วยให้เราประหยัดเงินไปได้เยอะมาก แล้วบางทีก็ได้เงินกลับคืนมาด้วยหนึ่งในบัตรที่เลิศมากแล้วก็ไม่มีไม่ได้จริงๆก็คือ YouTrip นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะรู้จักจากเพื่อนสนิทก็คือคุณเฟรนนั่นเอง คือเฟรนอ่ะชีเป็นสายบัตรสายโปรมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว แล้วก็บอกว่าตัวเนี้ย rate ดีมาก แล้วก็หลังจากรู้จักมาสักพักใหญ่นะคะ ก็เลยตัดสินใจสมัครบ้างเลยไม่รีรอ YouTrip นะคะพูดง่ายๆก็คือเป็นบัตร travel card เนี่ยแหละทุกคน ยุคนี้มันเป็น cashless society แล้วเนาะ เวลาไปเที่ยวนี้เจก็ไม่ค่อยพกเงินสดแล้ว อาจจะมีบ้างไปกดตู้ ATM ที่ต่างประเทศเผื่อแบบฉุกเฉินเล็กน้อย แต่โดยหลักก็คือพกแค่ YouTrip อย่างเดียวเลยจริงๆ มันช่วยทำให้เที่ยวคล่องสบายตัว ไม่ต้องมาคอยนั่งเก็บเหรียญเงินทอนต่างๆ แล้วก็ไม่ต้องกลัวเงินหายด้วย เจ้า YouTrip ที่บอกเลยว่าไปกับเจมาแล้วทุกประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเกาหลี ญี่ปุ่น ไต้หวัน สิงคโปร์ อเมริกา ฮ่องกง ไปทริปไหนก็คือพาไปด้วยมาหมด มีแค่ใบเดียวนะคะ สามารถใช้จ่ายได้ถึง 150 สกุลเงินทั่วโลก ไม่มีค่าธรรมเนียม 2.5% หรือเรียกได้ว่าไม่มีค่าธรรมเนียมอะไรเลยก็ว่าได้ ที่สำคัญนะคะ สามารถแลกเงินเก็บเอาไว้ล่วงหน้าได้ด้วยถึง 10 สกุลเงินเลย คือสมมติว่าช่วงไหนที่ rate เงินมันดีๆเนี่ย แต่ว่าเรายังไม่ถึงทริปที่จะไปเที่ยว เราก็สามารถแลกเงินเก็บเอาไว้ได้ก่อน อย่างอันนี้นะคะ คือหน้าแอปของเจจริงๆเลยนะที่ใช้ YouTrip อยู่ จะสังเกตได้ว่าดิฉันแลกเงินเยนเอาไว้เยอะมาก ซึ่งที่จริงแล้วตอนนี้เรายังไม่มี plan จะไปเที่ยวญี่ปุ่นเลยค่ะทุกคน แต่เรารู้ตัวว่ายังไงแล้วก็ตามนะคะ ไปแน่ๆญี่ปุ่นยังไงต้องได้ไปช็อประเบิดระเบ้อแน่นอน เพราะฉะนั้นช่วงไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยเงินดีแลกเก็บไว้เลย แล้วก็สะดวกมากๆเพราะว่าวันไหนที่เราเห็นว่า rate มันดีโดนใจใช่ปะคะ นอนอยู่บนเตียงก็สามารถเปิดแอปขึ้นมาแล้วก็แลกได้เลย ไม่ต้องไปถึงร้านแลกเงิน ไม่ต้องไปยืนต่อแถวให้เสียเวลา หรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นสกุลเงินอื่นที่แลกเก็บเอาไว้ไม่ได้ หรือบางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยยังไม่อยากแลกเอาไว้ก่อน ก็ไม่เป็นไรนะคะ เวลาไปเที่ยวเนี่ยก็สามารถใส่เงินไทยเอาไว้ในแอป YouTrip ก่อนได้ คือแอปเขาเนี่ยจะเชื่อมกับแอป K Plus เราก็แค่โอนเงินไทยจากแอป K Plus เนี่ยเข้ามาแอป YouTrip ตอนนั้นได้เลย ซึ่งวิธีทำก็ง่ายมากๆ เหมือนเวลาเราโอนเงินทั่วไปปกติเลยนะคะ เสร็จปุ๊บเวลาเรารูดชำระจ่ายเงินเนี่ยเขาก็จะแปลงเงินไปเป็นสกุลเงินที่เราต้องการใช้จ่ายให้อัตโนมัติตอนนั้นทันทีเลย สมมุติว่าเราตัดสินใจแล้วว่าเราจะเอาอันนี้ โอ้ตอนนี้ในหัวขึ้นมาเป็นภาพหลายเหตุการณ์มาก เพราะว่าเกิดบ่อย แต่เราช็อปฉ่ำเกินไปนิดนึงในวันนั้น แล้วยอดเงินมันไม่พอ เราก็แค่โอนเงินเข้าแอปหน้างานตอนนั้นได้เลย ซึ่งมันแป๊บเดียวมากๆทุกคนแค่เข้าไปกดตึ๊กคือไม่ถึง 2 นาทีทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้ว SA ยังแพ็คของให้ไม่เสร็จโอนเงินเสร็จเรียบร้อยพร้อมรูดจ่ายเงินทันที อีกข้อดีหนึ่งที่มันเลิศที่สุดของ YouTrip เนี่ยก็คือไม่มีค่าธรรมเนียมแอบแฝง ไม่มีค่าความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยน 2.5% หรือที่เขาเรียกว่า FX fee 2.5% คืออย่างนี้ทุกคนสายช็อปต้องตั้งสติ เวลาที่เราไปใช้บัตรเครดิตรูดเงินต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีค่าธรรมเนียมในการใช้จ่ายสกุลเงินประเทศนั้นๆด้วย ซึ่งเมื่อก่อนเจ๊ก็ไม่รู้รูดเพลินเหมือนกัน แต่ที่จริงแล้วมันมีไอตัว 2.5 นี้อยู่ ซึ่งเอาจริงๆแล้ว 2.5%เนี่ยไม่น้อยเลยนะทุกคน สมมุติว่าเรามารวมกันหลายๆยอดเราใช้จ่ายไป หรือว่าบางทีเราซื้ออะไรแบบชิ้นใหญ่อย่างเงี้ย บางทีเวลาเราเทียบราคาของใช่ไหมเราอาจจะแบบเฮ้ยอันนี้ราคาดีกว่าที่ไทย แต่อย่าลืม add on 2.5 เข้าไปด้วย พอมัน add เข้าไปแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นก็ได้อาจจะเท่ากันหรืออาจจะแพงกว่าก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่อย่างที่บอกไปก็คือเจ้า YouTrip เนี่ยปราศจากค่าธรรมเนียมแอบแฝงทั้งหมด อย่างเจเนี่ยใช้ YouTrip ตลอดเลยจริงๆ ตั้งแต่ช่วงที่วางแผนไปเที่ยวเลย เราก็ต้องจองที่พัก และเวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยส่วนมากที่เราจ่ายมันจะเป็นสกุลเงินต่างประเทศ เวลาเจจองอ่ะเจก็จะดูว่าพอใจกับราคานี้ไหม rate เงินในตอนนี้ไหม ถ้าเกิดว่าเจพอใจเจก็จะเลือกกด Pay Now แล้วก็ใช้ YouTrip จ่ายเลย หลายคนอาจจะถามว่าเฮ้ยเจมันมีเลือก Pay Later ได้นะ คือส่วนตัวแล้วเจรู้สึกว่าถ้าเจพอใจกับ rate วันนี้แล้วเจไม่อยากจะไปลุ้นหน้างานแล้วว่าพอไปถึงที่โรงแรมแล้ว rate วันนั้นเป็นยังไง ราคามันจะสูงขึ้นไหมหรือว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง ซึ่งการใช้ YouTrip จ่ายบนร้านค้าต่างประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในแอปหรือในเว็บไซต์ก็ตามเนี่ย จะไม่มีการชาร์จค่า DCC 1%ด้วย ซึ่งเป็น topic ที่คนกำลังแบบว่าคุยกันหนักมากว่าจะทำยังไงกับไอตัว DCC 1%ที่กำลังจะเกิดขึ้นดี มีทางออกแล้วนะจ๊ะ พอไปถึงแล้วจริงๆ ก็คือใช้ตลอดทั้งทริปอยู่แล้ว เราต้องจ่ายค่ากิน ค่าเที่ยว ค่าช็อป ซึ่งเดี๋ยวนี้ต่อให้เป็นร้านค้าทั่วไปแบบไม่ได้ใหญ่มากนะคะ เขาก็รับบัตรกันหมดแล้ว โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าใครเป็นสายเที่ยวเกาหลีนะ 5 บาท 10 บาท เขาก็ใช้บัตรรูดจ่ายกันหมดเลย หรือแม้แต่ค่าโดยสาร เราเป็นสายจะชอบใช้แอปเรียกรถ ซึ่งในแอปอะเขาจะชอบให้ผูกบัตรเอาไว้จ่ายเงินใช่ปะเราก็จะผูกกับ YouTrip เนี่ยแหละ ยังมีรายการใช้จ่ายขึ้นอยู่เยอะมาก สาเหตุที่เลือกผูกกับ YouTrip ก็คือแน่นอนว่าเพราะว่ามันไม่มีค่าธรรมเนียมอื่นๆเพิ่มเติม งบในการเที่ยวของเราจะได้ไม่บานปลายไปกว่านี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากก็คือ สมมุติทุกคนจิ้มไปที่รายการนะคะ เป็นเงิน 188 ไต้หวันดอลลาร์ ข้างบนเขาจะเขียนเลยว่ามันเท่ากับ 213.55 บาท เพราะฉะนั้นเวลาเราไปเที่ยวกันเป็นหมู่คณะใช่ป่ะไปกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถเอาเงินเลขบาทตรงเนี้ยทุกคนไปหารกับเพื่อนได้เลย แบบไม่ต้องมานั่งคิดอีกทีว่าเฮ้ยตอนนั้นแลกเงินมาเท่าไหร่ สบายมากก็เนี่ยเอาราคาจากในแอปไปหารกับเพื่อนไปเคลียร์กับเพื่อนได้เลยไม่ยุ่งยากนะคะ หรือว่าเวลาเราช็อปเว็บต่างชาติออนไลน์ก็มีเหมือนกันใช่ปะเจก็จะสั่งเอาไว้ล่วงหน้าแล้วก็เอาไป drop ไว้ที่โรงแรมเลย คือบอกแล้วเราเป็นสายช็อปเราต้องดูให้ครบทุกร้าน หรือแม้แต่เวลาที่เราสั่งในเว็บออนไลน์ให้มาส่งที่ไทยเองก็ตามนะคะ เจก็จะใช้ YouTrip จ่ายเหมือนกันเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าไม่มีค่าธรรมเนียม DCC 1% เวลาที่เราใช้จ่ายบนร้านค้าต่างประเทศนี่อย่างล่าสุดนะคะ อันนี้เหมือนมาแบบว่าสารภาพบาปเลยว่าช็อปอะไรไปบ้าง เพิ่งซื้อเครื่องสำอางออนไลน์ไปค่ะ เป็นเว็บอเมริกา ก็ใช้ YouTrip รูดไปเลยสวยๆ หรือว่าถ้าใครเป็นสายเคป๊อปก็อาจจะคุ้นเคยกับชื่อร้านค้านี้ดีนะคะ บางทีเราก็ต้องสั่งอัลบั้มสั่ง season greeting สั่งกู๊ดต่างๆ มากมายจากที่เกาหลีหรือจากต่างประเทศใช่ไหม นี่เลยเราก็ใช้ YouTrip รูดนะคะ จะได้แบบอุ่นใจว่าบั้มนี้ได้มาในราคานี้จริงๆนะ ไม่มีบวกแล้วนะ และถ้าเกิดว่าใครไปต่างประเทศนะคะแล้วต้องใช้เงินสดขึ้นมาก็สามารถไปที่ตู้ ATM นะแล้วใช้ YouTrip กดได้เลย เป็นบัตรเดียวในไทยเลยตอนนี้ที่สามารถกด ATM ต่างประเทศได้ฟรี ปกติเวลาเราไปกด ATM ต่างประเทศเนี่ยอย่างน้อยค่าธรรมเนียมก็ 1-200 บาทแล้ว อันนี้ฟรี อีกจุดหนึ่งที่เราชอบมากก็คือสามารถควบคุมทุกอย่างผ่านแอปพลิเคชันได้เลย คือบางทีเราก็กังวลนะว่าเฮ้ยใครจะมาทำอะไรกับบัตรเราไหม สมมุติเราไปต่างประเทศนานๆทีอย่างเงี้ยแล้วบัตรเราจะปลอดภัยไหมเงินเราจะปลอดภัยไหมเวลาที่เจไม่ได้ไปเที่ยวไหนอยู่ไทยแล้วก็ไม่ได้ต้องใช้บัตรนะเจจะเข้ามาตรงนี้เลยกดปุ่มการ์ดนะคะทุกคนคำว่าล็อกกับ Active นะคะ กดปุ่มเดียวฟาบเข้าให้ ทุกอย่างจะกลายเป็นสีเทาๆ แปลว่าตอนนี้ล็อกแล้ว ไม่มีใครเอาบัตรเราไปใช้ได้แล้วนะคะ แล้วสมมติทุกคนอยากใช้จ่ายปุ๊บเข้าแอป แล้วก็ กดปุ่มเดียวนี่เนาะเขาจะวิ่งวิ่งเสร็จแล้วทุกคนก็สามารถใช้ได้แล้วนะคะ แล้วก็เช่นกันถ้าสมมติว่าทุกคนเผลอทำบัตรหายใช่ไหมก็ให้รีบเข้ามาในแอปล็อกบัตรเอาไว้เลยจะได้ปลอดภัย แล้วก็แน่นอนว่าทุกครั้งที่เราใช้งานบัตรนะคะเขาก็จะมี noti เด้งขึ้นมาบอกในหน้าแอปด้วยว่าเราใช้อะไรไปเท่าไหร่บ้าง อุ่นใจได้อีกหนึ่งระดับ ครบจบในใบเดียวขนาดนี้ไม่มีไม่ได้แล้วหรือเปล่าทุกคน ถ้าใครสนใจนะคะ สมัครฟรีไม่มีค่าธรรมเนียมรายปี แค่มีแอป K Plus นะคะ ก็สามารถสมัครได้เลยง่ายๆ 3 นาทีเสร็จเร็วมาก ไม่ว่าจะเป็นคนที่กำลังจะมีทริปไปเที่ยวต่างประเทศ หรือว่าคนที่อยู่ไทยเนี่ยแหละ แต่ว่ามีการใช้จ่ายออนไลน์ผ่านร้านค้าต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันหรือว่าเว็บไซต์ก็ควรมี จะได้ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมอะไรเพิ่มเติมมากมายนะคะ มาใช้จ่ายกันแบบชาญฉลาดดีกว่า เดี๋ยวจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะคะสำหรับใครที่สนใจสามารถเข้าไปดูข้อมูลรายละเอียด แล้วก็ไปสมัครกันได้เลยนะ แล้วก็ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ แล้วก็มี trick ต่างๆในการใช้เจ้าน้องตัวนี้เลย YouTrip สามารถคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างมาแชร์กันได้เลยนะ อยากรู้เหมือนกัน ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับหลาย ๆ คนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะคะทุกคน บ๊ายบาย